เฮ้ยเอ้ยสองดอกกูดับเลย โคตรตึง ผู้ใดวะมันยิงแรงจังวะ อีกสองนาทีถ้าเราคงไว้ไม่ได้ในอีกสองนาทีเราแพ้นะทุกคนคือเราต้องยืนข้างในนี้ให้ได้ครบสองนาที สองนาทีเราต้องยืนในห้องบอสให้ไหวครับทุกคน ถ้าเกมเราไม่ขาดแล้วเขาโถมมาเราแพ้ครับเฮ้ยบอกกูไอ้สัตว์ ทีมไอ้ เอ้ยกูเดินไม่ออกเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ พวกผมสองร้อยห้าสิบคนจะโถมไปหาโอลิมปัสสองร้อยห้าสิบคนแมตช์แรก Best of Three นะครับ เตรียมลุยเตรียมลุยวันนี้เราบุกเขานะรอบแรกเราบุกเขานะ คุณฟุกหลังตูดรอเลยรอโดนพวกผมได้แน่ <laughs> เยี่ย อ่ากฎกติกาก็คือพวกผมจะเข้าไปตีตรงกลางนะครับผมเพื่อที่จะยึดจุดตรงนั้นให้ได้นะครับอันนั้นก็คือจบภารกิจส่วนฝั่งเขาเนี่ยป้องกันฝั่งตรงกลางให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม ไปนะเขาสั่งแล้วนะทุกคนไปไปไป โอ้ยเขาเล่นก้อนป่ะ อ้ออ้อกูซัดไปหกเจ็ดศพอ่ะก็ตึง เฮ้ยเอ้ยสองดอกกูดับเลย โคตรตึง ผู้ใดวะมันยิงแรงจังวะ ไอ้เหี้ยผู้ใดมันยิงแรงจังวะกูตั้งตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้สองดอกกูหลับเลย <coughs> ได้มีคนสั่งวอมีครับในดิสในดิส แต่ผมไม่ได้เปิดไว้ให้ไงมันไม่ได้ผมไม่อยากให้แบบแผนหลุด ตอนนี้เขาวิ่งอย่างเดียวเขายังไม่สวนนะถ้าเขาสวนน่าจะเทือนสะเทือนมากตอนนี้ ไอ้เหี้ยเขาวิ่งตอนเนี้ยจากการประเมินคือเขาวิ่งเพื่อหารูอุดแล้วเราโยกไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันมันหารูอุด เขาวิ่งเพื่อหารูเข้าเว้ย เขาวิ่งเพื่อแบบเช็คความแน่นของประตูอะถ้าจากที่ผมคิดไว้อะ อีกสองนาทีถ้าเราคงไว้ไม่ได้ในอีกสองนาทีเราแพ้นะทุกคนคือเราต้องยืนข้างในนี้ให้ได้ครบสองนาที สองนาทีเราต้องยืนในห้องบอสให้ไหวครับทุกคน ถ้าเกมเราไม่ขาดแล้วเขาโถมมาเราแพ้ครับ สองนาที ต้องเอาให้บางที่สุดทุกคน ตอนนี้เติมยากละ เขาออกรูบนละ โอเคกันได้อีกหนึ่งนาทีเราชนะครับ แต่ว่าทีมเติมเราเราบางกว่ารอบแรกมากๆแล้วเดี๋ยวต้องรอทีมมาเติมอะ เข้าซ้ายจะเข้าซ้าย อันนี้ครั้งสุดท้ายนะครับยังไงเขาต้องเข้าแล้วไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าซ้ายก็บน นี่นะออินแล้วออินแล้วอันนี้ออินแล้วทุกคน ห้ามเติมแล้วนะเดี๋ยวใครตายก็คือห้ามเติมนะทุกคน เชียร์เอ้ยแต่เขาไม่บางเลยว่ะ ตายไม่เติมแล้วนะตอนนี้คือห้ามเติมแล้วทุกคน อันนี้ราวแรกจบแล้วนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเล่นรอบสองต่อนะ แชท เป็นไงบ้างอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ซ้อมวอลเลยครับซ้อมวอลเดี๋ยวมันจะเริ่มเดือดละ ก็ถือว่าได้ตบได้ตีอยู่นะไม่ถือว่าแบบโดนกระทืบเยอะ วอลมันก่อนครับเดี๋ยวเราจะเคยตัวเกินก่อนจะข้ามเซิร์ฟทุกคน เดี๋ยวข้ามเซิร์ฟเรา ไม่ได้วอลมานานแพ้แผนแพ้อะไร อุ้ยมาไวเลยเหรอสี่สิบแล้วเหรอ โอ้ตาโหดตาโหดแม่งโหดจริงเมื่อกี้ผมตีไม่ค่อยเข้าเลยด้วย ตาต้องทำแม่นเพิ่มแล้วแหลกเคี้ยอะไรเนี่ยทำไมกูปล่อยปีกไม่ได้ อันนี้คือเรากันนะเราต้องไม่หลุดจากป้อมกัน มีพระ กับกับบนกับบน ไอ้เหี้ย เฮ้ยเขาเคลียร์บนนะเอ้ยเขาเคลียร์นอกปะนะ นี่มันแหลกงี้วะ ก็คนมันเยอะอะเนาะ เฮ้ยอย่าแหลก เฮ้ยรั่วนะนะ ตายนี่จะตายแล้วนี่จะตายแล้ว โอเคเขาตีไม่แตกนะรอบสามเขาก็ตีไม่แตก สั่งสู้แล้วอันนี้คือสั่งสู้แล้วผมต้องลง ผมเล็งเนี่ยพระ ผมมันเล็งเนี่ยพระ เชียร์เจ็บนะหาพระหาพระ พระมึงเจอกู กูอะตัวลอยพระ เฮ้ยอ๋อไอ้นี่มันเอาผมลง ต้องลุม เขานุ่ม เอ้ยเขารู้แล้วคนนั้นเขาเอาผมลงนะ ผมเจ็บมากเวลาเขาตี ผมมีหน้าที่ไล่พระแล้วก็หาจุดอ่อนของเขาอยู่ นี่พระพระ ตัดฮิวเขาอะแข่งหน้าเขาจะได้ไม่มี นี่พระ พระพาเรา ระยะยับอย่างเงี้ยพระ นักล่าพระ เนี่ยพระ จะออกออกตูบนแน่เลยว่ะผมว่า ยังยัง โอเคสี่ไฟนะก็ยังไม่แตก พระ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  เฮ้ยรั่วนะเนี่ยรั่วนะเนี่ย เข้าแล้วกูบอกแล้วว่ารั่วแต่ว่าผมไม่ได้เปิดไมค์ไง โอ้ยเยอะๆนะรอบนี้ เขารีคอกันนะเนี่ย ก็ยังไม่แตกอุ้ยโหยังอยู่ข้างในอีกเยอะเลย จะได้พาแล้ว โคตรถึกตัวนี้ ขอโอเค เฮ้ยไม่บ้าพระเขาบางสัตว์เลยนะเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้คือโซนเรายังไม่แตกไม่ใช่โซนไม่แตกสิคือเรายังเรายังเรายังไม่โดนยึดอ่ะ ผมว่าเหมือน all in แน่เลยอ่ะเวลาสุดท้ายแล้วน่าจะ all in อ๋อเขาจะเขาจะบุก final แล้วนะทุกคน จะหมดละเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแยกแล้วครับ รอบนี้ถ้าว่าเขาเคลียร์ได้ก็จบแต่ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้ก็ไม่จบนะครับผม อันนี้เขาบุก final boss แล้วนะ อยากได้ skill หมู่เลยอยากได้แบบ ไอ้ท่า skill อะไรน้ำพัดอะไรของแม่ง นี่คือตายเติมไม่ได้นะ โอ้โหเฮียฝั่งเขาแล้วงั้น เราเหลือน้อยมากทุกคน โหบางสัตว์ เฮ้ยบอกกูไอ้สัตว์ ทีมไอ้ เอ้ยกูเดินไม่ออกโดน เติมเติมไม่ได้แล้วผมเติมไม่ได้แล้วผมแตกแล้วนี่คือ เฮ้ยกูก็เดินโลโลเทสมองหลังอยู่ดีๆกูเดินชนแล้วจะไปเหี้ยมันก็ออกสิวะ แต่โอเคเข้าใจแล้วเวลาโดนโดนแบบตัดหางเป็นยังไง ไม่ได้เห็นตอนจบเลยเสียดาย <laughs> ยืนไม่อยู่อะเลยเมื่อกี้ตัวท็อปเขาทั้งนั้นมงกุ่งมงกุฎกูตัวกูตัวปกโปกกันทหารแนวกลางอะดิทหารแนวกลางอะไปสู้อะไรเขาได้ เสียดายผมเปิดเพลงมันๆแล้วก็บิ้วแล้วก็อะไรไม่ได้เพราะว่าอ่ามันมีไหนจะสั่งดิสไหนจะอะไรไหนอะไรผมปิดไม่เป็นเสียงมันก็เลยเข้าครับเสียงโจมตี มันเข้าแล้วก็ไหนจะเป็นเสียงเพลงเสียงอะไรอีกนะครับผมก็เลยนั่นแหละ สรุปว่าแม่งได้ยินแต่เสียงผมอย่างเดียวเสียงอื่นต้องปิดหมดนะจริงๆมันมีเพลงเดือดๆที่ผมเตรียมไว้ให้แล้วด้วยแล้วโอ้โห ไปเจอกันครับพี่ๆน้องๆที่น่ารักวันนี้ผมคงต้องไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ